วันนี้ วันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ สิบห้า ที่ข้าพเจ้า นายยุทธภูมินอนเถื่อน ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระในบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องเทอญ สมาสมันตาจักกวเรนุอัตตคันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชะสุนันตุสักขโมขนัง สักเคกเมจรูเปคิริสิขรัตนะตะเข จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวะนะคะเน เคหาวัตถุมหิเขเต คุมภุมมาจายันตุเทวเทวาชละ ทาราวิสเม ยักขาคันทัพนาคา ติตถาสนิเกยังมุทิวาระนังสาวโทเวมุสุสโต ธัมมัสสกโนอายามทันตาธัมมัสสวนกโรอายมทันตาธัมมัสสวนกโรอายมพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิลาวัสสุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอระหันเตติ ทัสหิจะโรกาทุติเทวตา เยกุมยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุทังสุทธาวสากิยังเทวนังเอตโห อะยังโขภควาสังเกสุวิหารติกัมปีละมันสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมเหติภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรันอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยกุมเยนะสันติปตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมยัมปิเยขเยนะภควา เตนุเตนุปสากเมยมาอุปสังกวามิตวาภวันโตเต สันติเกปัจจเกคาถาภาเสยปติ อัตโขตาเทวตาเสยยังนามะวัตุสิปุรุโสสัพพิสสิกา วาพหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพหังสัมมิเชยะเอวาเมวะสุทธาวเสสุเวเทสุอัตตาระหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวันเทวตาเอเอกะมันตัง อาคทังอทังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมคตา อาคาตัมมะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตะภิกขโวสมานัต ทหัสสุงจิตตังอัตโนอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตะเนตะนิคาเหวะอินทิระอินทิยานินิรักขันติ ปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉวะขีลังเฉตวาปาริคังอินทะขีลังโอหะจะเมเนชาเตจะรันติสุทธสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสติอปาระยาภูมิงปหายะมนุสสังเทเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยกุมเยนะภิกขเวทัสสุ โลกาธานุทาสุเทวตา สันนิปาติตาโหนติตถาคตังทัสนายังภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามันทนังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตังเอตะ ปะลาเมวะเทวตาสันนิปติตาอโหสุงเสยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเววะปวิสันติอนาถาธมังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตะปะระเมยะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยะถาปิมหังเอรติเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตสมิง ภิกขเวเทวกานังนามานิทิฏฐสมิงภิกขเวเทวกานังนามานิตสุนาถะสาธุนังมนาสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวโตปัสสันโสสุภควาเอตทัทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิจัตตะกุมภา ทัตตตสิตาเยสิตาคิริคัมพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาริสัมพุโน โอทาตามนทาสุทาวิปัสสนานาวิลา ภิญโญปัญจสเตสัตวาวาเนกาปิลาวันตเวตโตอมันยติสัตวาสาวเกสรเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัมปะรุงสุตวาพุทธังทุสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุงญาณังอามานุสานังทัสนังอเปเกสตามะทะขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอกะสหัสสานังอามานุสอามานุสานังมัสมัทสุง อเปเกนันทมัทขุงอิสะทิสาสัพพาภุกาอหุงตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวกิตานานะจักขุมาตะโตอมันตะยิสตาชวเกสรเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสมีกิลาหิอนุพุสพุพโส สัตตะสัสหาวะยะขากุมภาปาปิตาวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนะอภิกามุงภิกุณังสามิติงวะนังจะจะหัสสาเหวตาทักยักขา นานวติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนะอภิกามุงภิกุณังสามิติงวะนังสาตาคิลาติสติสหัสสายักขา นานวติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนะอภิกามุงภิกุณังสามิติงวะนังอิเจเตโสระหะสหัสสายักขา นานวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายักขา นานวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลสะนินิเวสนังพิญโยนังสัสสะหสังยักขานังปริ ปริอุสาปาสติกุมพิโลราชกหิโกโสปาคาสปิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตรัตโถปสาสติคันทคันธพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุนตปิตสาภคโวอินทามนามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโนยสัสสิโนโมทมนะภิกมุงภิกขุนังสามิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชาวิโรหาตาปาสติกุมมันทานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภคโวอิทะนามะมหัทราอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโนยสัสสิโนโมทมนะภิกมุงภิกขุนังสามิติงวะนังปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปาสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภคโวอิทะนามะมะมะมัทภรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโนยสัสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสามิติงนรัง อุนตรัตถทิสังราชา กุมเวโรตัปปัสสาติยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุณตปิตสาภคโว อิทธมานมะทัทวลา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโนยสัสสิโนโมทวนาอภิกมุงภิกุนังสาวิติงวนัง ปุริมะทิสังทหารโถทักกิเนนะวิรุตกโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโสทิสา ธัมพะทันทะละมนาอัตถังสุวเนกาปิตาวเถ เกสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสัทธา มายากุเกทุเวเกทุวิทูจะวิทุโตสาหะ จันทโนกมะกมะเสโทจะกินนุกันมันทุนิมันทุจะปนาโถ โอปะปัญมัญโยจะเทวสูโตจะมะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนชโก อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัน สุริยวันจสา เอเตจันเจชะตาชโน คันทัพพาสหราชุภิโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสามิติงวนังอาถาคูนภาสานาคาเวสาราสหตัจจกากัมพะสัตรัสตาอาคูปยาคาสหยาติยาติพี ยามุนานัถารัฐาจะอาคูนาคยสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรติทิพาทิชาภักขี วิสุทธจักขูเวหาเวหายสาเต วานวานะมัญชปันตาจิลาสุปันนาอิทิเตสนานัง อภยันตทานาคราชานาสิ สุปันตโตเขมกาสิพุทโธ สันหาสันหาหิวาจาหิอุปยยตา นาคาสุปันนะสารณกังกุกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเตเตถะสมุทักสมุทธอสุราสิตา ภาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโต ยสัสสิโน การากัญชามหาพิสมาอสุรานาถเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะมหาโรวัจุนสาหะสตัญญาสอธิสมุงสัพเพเวโรนหัตกาสนังหิตาภลิงเสนังราหุพันธามุทาคามุงสมยาโยนาทิปัตตันเตภิกขุนังสามิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทาวีจะเตโชวายโยตคะทังลุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสสหา เมตากรุณายากิยาอาคูเทวยสัสสิโนทัสเสเตสยทากายาสัพเพนานวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโนยสัสสิโน โมทมนะภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวจมา จันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสัตปุสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา